รับแจ้ง เหตุวสี่ศูนย์ เส้นถนน นาดู นาดง
ติดต่อ รถยก ยกใหญ่รถสไลด์นะครับ ติดต่อได้ทางเพจของเราเลยครับผม
หนองคายสไลคาเบอร์ติดต่อตามนั้นเลยนะครับ
ดูคนนี้กี่คนแล้ว เจ็ดแล้ว แล้ว
เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ ความเสียหาย
ดู ดูก่อนทำงาน ถ้ายังหักหักหลบมอเตอร์ไซค์
หักหลบมอไซค์ครับ มอไซค์ทำเสื้อเด็กล่วงกลางคืน แล้วจอด
จอดหยิบ
จอดรถมอไซค์กลางถนนรถพ่วงคันนี้ ก็เลยหักหลบนะครับ เพื่อที่ ไม่ให้โดน ครอบครัวพ่อแม่ลูกสามคนที่จอดหยิบผ้านะครับ ช่วงนั้นก็มืดนะครับกลางคืน แต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บนะครับ
มีเล็กน้อย
มี บาดเจ็บเล็กน้อยแขนถลอกหน่อยนึง
นิดเดียว
โอ้โปรโมเตอร์
ยิงพันเลยเลยนี่ ทำแบบข้างหน้า นี่
ผู้จัดการใหญ่ นอนบายใจไปเลยนะครับ
ก็ได้รูปด้วย ได้รูปด้วย
โอ้นอนบายใจเลยนะ เขาไม่สนโลกเลยนอนบายใจเลยนั่นนะ น่าจะมืดๆหน่อย อืม
โอ้ยหันไปฝุ่น เอาท่าแบบเผลอๆ
นอน ตรวจ
สนับสนุน
นับดุนโดย
ชมรมบรรเทา
ชมรม
สาธารณภัยหนองคายนะครับ กู้ภัย
มีเปิด
กู้ภัยทีมงานครับ
ไซเรน
กู้ภัยทีมงานส่วนตัวครับ
เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจศูนย์หนึ่งนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศมันร้อน ขอน้ำแข็งสักก้อนหนึ่งก็ยังดีนะครับ
ดูกรมโปรโมเตอร์ครับ อันนี้รับชมคลิปก่อนทำงานนะครับ
วันนี้ไม่มีป่า
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่มีทุ่งหญ้าไม่มีดอกลาเวนเดอร์มีแต่ทุ่งนาล้วนๆ
ขณะนี้ได้ทำการปลดลูกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะวินตัวลูกออกจากตัวแม่ครับ กำลังวินตัวลูกออกจากตัวแม่ฮะ นี่นะ อ่าวินแล้วครับ หลุดแล้วครับ หลุดเรียบร้อยครับ นี่ฮะ อ่าต่อไปวินลูกขึ้นนะฮะ เล็กพริกขี้หนู อ่าไม่เป็นไรครับ จิ๋วจิ๋ว วินสบาย อ่า จิ๋วแต่แจ๋วฮะ จิ๋วแต่แจ๋ว ว้า บิ๊กจิ๋ว